สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูการติดตั้งเสาราวบันไดนะครับ นะครับ เสาราวบันไดทั้งหมดสี่เสานะครับ ผมก็ได้ติดตั้งเสร็จแล้วครับ โดยใช้น็อตยึดนะครับ อยู่ด้านล่าง ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็ บันไดนะครับ ผมก็เตรียมเทนะครับ ตรงนี้อีกสามขั้นนะครับท่านผู้ชม จะเทพื้นชาน สามขั้นเดี๋ยวขึ้นไปนี้ครับ ยังไม่ได้ปูพื้นครับ เดี๋ยวผมจะปูพื้นครับ ก็ พื้น ชานพักตรงนี้ก็ กว้างเมตรยี่สิบนะครับ พื้นชานพักกว้างเมตรยี่สิบ แล้วก็บันไดด้านบนผมก็ได้ทำเสร็จแล้วครับ ก็โดยใช้เอ็นขึงเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ผมใช้เอ็นขึง ทั้งสองด้านนะครับ เพื่อหาระดับ ลูกบันไดนะครับ นี่ครับ ลูกบันได กว้างบันไดผมกว้างเมตรกว่าๆนะครับ ประมาณเมตรห้าเซนนะครับ ประมาณเมตรกว่า ประมาณเมตรห้า นี่ครับ ก็ขึ้นมาด้านบน ด้านบนเนี่ยจะติดพอดีนะครับ แม่บันไดผมจะไว้ด้านนอกแล้วครับ แล้วก็จะทำราวกันตกนะครับ โดยที่มีเสาทั้งสี่เสา แต่ด้านล่างเนี่ยผมก็ใช้เอ็นนะครับ ขึงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหาระดับ ของลูกบันได ทั้งหมด เจ็ดขั้นนะครับ ข้างบน ก็พยายามจะให้ได้ระดับในการเดินขึ้นเดินลงนะครับ ให้ชิดเสาด้านนี้พอดีนะครับ เพื่อหาตำแหน่งนี่ครับ ผมใช้เอ็น ให้พอดีนะครับนี่ครับ จับให้ให้พอดี ครับ ของลูกบันไดครับ บันไดผมหนาสองนิ้วนะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่หนาสองนิ้ว นี่ครับ เราก็ขึ้นมาด้านบน ด้านบนตรงนี้ผมก็จะใช้ ใส่น็อตนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่น็อตเจาะใส่น็อตเพื่อยึดไปกับลอดที่เราวางไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเจาะน็อตใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่น็อต เพื่อยึดไม่ให้แม่บันไดเคลื่อนที่จากตำแหน่งเดิมนะครับ ข้างบนก็วางให้ติดกับ ตัวลอดที่ขวางไว้พอดีนะครับ นะครับ ผมก็ได้ ตีติด ส่วนเสาเนี่ยทำราวบันไดตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีด้านบนอีกนะครับ ก็เป็นทำแบบบันไดแบบไทยๆนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะใส่น็อตด้านล่าง แล้วขึ้นมาด้านบน พื้นผมยังไม่ได้ปูข้างบนยังปูไม่เสร็จนะครับ นี่ครับเวลาดูด้านบนก็จะมองเห็นปกตินะครับ เวลาลง ก็ค่อนจะกว้างกว้างอยู่นะครับ เพราะเมตรกว่านะครับ เพราะว่าเราเอาลูกบันไดอยู่ด้านใน โทษครับ เอาลูกบันไดอยู่ด้านใน แล้วก็เอาแม่บันไดไว้ด้านข้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะปูพื้นนะครับ แล้วก็อาจจะเทด้านล่างให้เสร็จนะครับ นะก็จะเดินลงมานี่นะครับ แล้วก็จะไปด้านล่างนี่อีกสามขั้น นะพื้นด้านล่างผมยังไม่ได้เทนะครับ นี่ครับการหาระดับบันไดก็อย่างที่บอกก็คือใช้ เอ็น ขึงทั้งซ้ายและขวา หาระดับของแม่บันได ลูกบันได ส่วนแม่บันไดแล้วก็คลิปก่อนที่ผมก็หาไปแล้วนะครับ ที่โชว์ ที่ลงคลิปไปครั้งก่อนนะครับ นะครับ ระดับเสาก็พยายามตั้งเสาให้ได้ระดับนะครับ ทั้งสี่เสาเราเวลา ทำราวการตก ก็จะได้นะครับ นี่ครับผมก็ได้ปูพื้นมาแล้วครับท่านผู้ชม เป็นพื้นนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะเหลืออีกแผ่นหนึ่ง ยังไม่ได้ปูนะครับ เพื่อ จะได้ยึด ไม่ให้เขา เคลื่อนออกจากตำแหน่งนะครับนี่ครับ ก็ใส่คานกลางตัวเดียวนะครับนะครับ ใส่คานรับน้ำหนักตัวเดียว เป็นไม้พื้นหนาหนึ่งนิ้วนะครับ ก็สามารถรับน้ำหนักได้นะครับ นี่ครับ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ สามารถขึ้นลงได้ตามปกตินะครับ ผมก็ได้ยึดเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะทำราวนะครับ อยู่ด้านข้างเนี่ยครับ ตรงขึ้นไปคู่กับแม่บันไดนะครับ ราวการตก ขึ้นไปด้านบน ระยะก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดแปด นะครับ เกือบยี่สิบนะครับ ช่วงนี้นะครับ ระยะของบันไดความกว้างของบันไดครับ สิบเก้าจุดแปด นะครับ เกือบยี่สิบนะครับ ค่อนข้างจะกว้างนิดนึงนะครับ นะครับ ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะครับ แต่ว่าด้านบนผมก็พยายามให้ชิดนะครับ แต่เดินได้ปกตินะครับ เนื่องจากว่าบันไดลูก ลูกบันไดอ่ะค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เนื่องจากว่ามีความกว้างอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับ ลูกบันไดค่อนข้างกว้างยี่สิบห้าเซนนะครับ ก็เลยสามารถเดินขึ้นได้สะดวกกับลูกด้านบนนะ ลูกด้านบนแค่ยี่สิบสองเซนนะครับ พื้นด้านบนผมก็ได้ ปูอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะ นี่ครับ เวลาเราใช้ตาร์ปตรงกลางนะครับ เราก็ ตีไม้ดึงตาร์ปนะครับ ให้อยู่ตรงกลางบ้านนะ แต่ให้จางลอดนะครับ นี่ครับ ไม้จางลอดเราก็สามารถดึงด้านใต้ได้นะครับ นี่ครับ วิธี ต่อพื้นไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไม้ตีตรงกลางบ้านนะครับ หรือตรงกลางพื้นที่ที่สามารถทำให้ตาร์ปดึงต่อได้นะครับ นี่ครับ วิธีดึงถัดไปนะครับ ถ้าสุดตาร์ปเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็ขยับแบบนี้ครับ ตีไม้ เพื่อยึดตาร์ปนะครับ แล้วก็ดึงไปแล้วครับ พอเลยไปถึง ทำไม่เหมือนว่าสุดตาร์ปแล้วครับ เราก็ขยับ นี่ครับ เราก็ย้ายตาร์ปนะครับย้ายตาร์ปไปเรื่อยๆนะครับ เวลาตีตรงกลางเราก็ย้ายตาร์ปไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะสุดพื้นที่ที่เรา ปูพื้นนะครับนี่ครับ ผมก็ย้ายตาร์ปมาอย่างนี้นะครับ สุดเมื่อไหร่ผมก็พอนะครับ นี่ครับคือการขยับ ตาร์ปในการปูพื้นนะครับ วิธี ควรจะเป็นไม้ค่อนข้างที่จะยาวนะท่านผู้ชม ควรเป็นไม้ยาวตลอดนะครับ เราจะสามารถดึงตาร์ปได้นะครับ ไปดูบันไดทางลงครับนี่ครับ บันไดลง ก็เดินได้ปกตินะครับเราก็มีถ้ามีราวก็ยิ่งดีนะครับ เพื่อป้องกันการตกได้นะครับ นะครับ ก็ให้ดูนะครับ แต่ขั้นตอนอ่ะผมมีอยู่แต่ผมไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูครับว่าทำยังไงบ้างนะครับ ส่วนของบันได นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ วิธีทำบันได ขึ้นบ้านชั้นสองนะครับ บันไดกว้างเมตรกว่าๆนะครับ นี่ครับ เจ็ดขั้นนะครับ นี่ก็ขอขอบคุณครับที่ตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ